เมื่อไม่นานมานี้ค่ะคุณผู้ชมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะคะได้มีการประกาศว่าเขาเนี่ยได้สั่งหน่วยงานรัฐบาลกลางค่ะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเรือนจำกลางกระทรวงยุติธรรม เอฟ บี ไอ หรือแม้กระทั่งสำนักงานความมั่นคงแห่งมาตุภูมิค่ะเพื่อที่เขานะคะจะได้มีการดำเนินการฟื้นฟูแล้วก็เปิดตัวคุกอัลคาทราซอีกครั้งค่ะซึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้จักเรือนจำนี้มาก่อนนะคะเรือนจำนี้เนี่ยเขาเป็นสถานที่ที่เอาไว้จองจำบุคคลที่อันตรายมากๆหรือว่าโหดมากๆในสหรัฐอเมริกาค่ะโดยประธานาธิบดีทรัมป์นะคะระบุว่าอัลคาทราซเป็นสัญลักษณ์แห่งกฎหมายความสงบเรียบร้อยและยุติธรรมและการเปิดใช้งานอีกครั้งเนี่ยก็เพื่อที่จะแสดงถึงความเข้มแข็งของประเทศในการจัดการกับอาชญากรรมค่ะอย่างไรก็ตามนะคะแผนนี้ได้รับเสียงวิจารณ์จากผู้เชี่ยวชาญด้านเรือนจำและนักประวัติศาสตร์อย่างมากเพราะที่อัลคาทราซปิดตัวลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานสูงถึง สาม เท่าของเรือนจำทั่วไปค่ะและโครงสร้างอาคารที่เสื่อมโทรมนะคะก็มาจากการที่น้ำทะเลเนี่ยกัดกร่อนค่ะและปัจจุบันนะคะคุณผู้ชมเกาะอัลคาทราซเนี่ยเป็นสถานที่ที่นิยมมากๆนะคะที่คนเนี่ยมักจะไปเที่ยวกันในซานฟรานซิสโกค่ะซึ่งเกาะนี้นะคะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคนต่อปีค่ะหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะและเขาเนี่ยก็อยู่ภายใต้การดูแลของกรมอุทยานค่ะโดยนักวิจารณ์นะคะชี้ว่าการฟื้นฟูของอัลคาทราซเนี่ยให้กลับมาเป็นเรือนจำจะต้องมีการรื้อถอนและสร้างใหม่ทั้งหมดจะต้องใช้งบประมาณจำนวนมากและอาจส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่ได้ค่ะซึ่งแน่นอนค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าการประกาศออกมาแบบนี้นะคะจะมีข้อกังขาอย่างมากแต่ประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะเขาก็แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนเลยว่าการเปิดคุกอัลคาทราซในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นการแสดงจุดยืนว่าเราเนี่ยจะต่อสู้กับอาชญากรรมในประเทศให้ได้ค่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกับการประกาศล่าสุดของคุณทรัมป์แบบนี้คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะสรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชนค่ะ